10 ที่มาของอาหารไทย ชื่อขัดใจ รู้แล้วตายตาหลับแน่นอน ค่ะก็เป็นเรื่องโจ๊กนะคะ ที่คนชอบมาเมมกันประมาณว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่ยากเหลือเกิน ชื่อซีอิ๊วขาวแต่ทำไมสีดำ ชื่อบัวขาวแต่ตัวกลับไม่ขาว โอ้ไม่คุณหลอกดาว คลิปนี้เราเลยมาไขข้อสงสัยนะคะ เกี่ยวกับชื่อต่างๆ ที่มันฟังแล้วรู้สึกแบบเอ้ยขัดใจจังเลยว่ามันมีที่มาอย่างไรนะคะ อันดับ 10 ไข่เยี่ยวม้า แต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับปัสสาวะของม้าแต่อย่างใด บางทีก็อ้างอิงไปถึงตำนานเรื่องเล่าของจีนนะคะ เกี่ยวกับชาวนาที่พบไข่เป็ด ถูกฝังอยู่ในกลาบและฟางที่ใช้กลบมูลของม้านะคะ มานานหลายเดือน ก็พบว่ามันไม่เน่าเสีย แถมมันยังมีรสชาติดีอีกต่างหาก คนจีนเองก็ไม่ได้เรียกเจ้าสิ่งนี้ว่าไข่เยี่ยวม้านะคะ ส่วนคนไทยที่เรียกแบบนี้ก็อาจจะเป็นเพราะสีของไข่แดงเป็นสีเหมือนกับสีเขียวแบบเขียวขี้ม้าอะไรประมาณนี้ อีกทั้งยังมีกลิ่นของแอมโมเนียนะคะ ซึ่งมันก็เหมือนกับกลิ่นฉี่ ด้วยหลักประการชนี้เลยเรียกเจ้าสิ่งนี้ว่าไข่เยี่ยวม้านั่นเอง อันดับ 9 ลอดช่องสิงคโปร์ แต่ไม่ใช่ของสิงคโปร์ ลอดช่องนะคะ ถือเป็นขนมไทยแท้มาแต่โบราณกันเลยทีเดียวจ้า ลอดช่องเนี่ยก็เป็นขนมพื้นบ้านที่ใช้แป้งข้าวเจ้าเป็นวัตถุดิบนะคะ แล้วก็เป็นที่แพร่หลายในไทยชนิดหนึ่งเลยทีเดียว มีจุดกำเนิดร่วมกันนะคะ ทั้งทั่วทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เชื่อกันว่ามีต้นกำเนิดมาจากประเทศอินโดนีเซีย โดยอินโดนีเซียแล้วก็มาเลเซียเนี่ยจะเรียกว่าเชนดอน ต่อมาในประเทศไทยเราพุทธศักราช 2504 ได้เกิดขนมลอดช่องที่แตกแขนงออกมาอีกชนิดหนึ่ง นั่นก็คือลอดช่องสิงคโปร์ ทำโดยแป้งมันสำปะหลังนะคะ แทนที่จะเป็นแป้งข้าวเจ้าตามแบบของลอดช่องดั้งเดิม ซึ่งชื่อนี้ก็ไม่ได้เกิดจากการนำมาจากสิงคโปร์แต่อย่างใด ประเทศไทยเป็นผู้คิดค้นนะคะ โดยร้านสิงคโปร์โภชนา ซึ่งก็เป็นร้านอาหารที่ตั้งอยู่หน้าโรงภาพยนตร์สิงคโปร์หรือโรงภาพยนตร์เฉลิมบุรี บนถนนเยาวราช จึงเป็นที่มาของลอดช่องสิงคโปร์นั่นเองจ้า อันดับ 8 ทำไมเรียกพริกเกลือ ทั้งๆที่มีน้ำตาลเพียบ ก็ในสมัยก่อนนะคะ เครื่องจิ้มผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวเนี่ยก็จะมีแต่พริกกับเกลือเท่านั้น ไม่ได้ใส่น้ำตาล เพราะการผลิตน้ำตาลทรายนะคะ ได้เกิดขึ้นมาภายหลัง และเมื่อน้ำตาลแพร่หลายมากขึ้น คนในยุคใหม่ก็เลยติดน้ำตาล จึงมีการใส่น้ำตาลลงไปในพริกกับเกลือ เพื่อให้รสหวานเป็นตัวนำ แต่ก็ยังคงเรียกว่าพริกเกลือเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ อันดับ 7 ข้าวผัดอเมริกัน ไม่ใช่ของอเมริกา ข้าวผัดอเมริกันถูกคิดค้นโดยคุณหญิงสุริพันธ์มณีวัฒน์เจ้าของนามปากกา นิตยานาตยสุนทร ตั้งแต่ที่เธอทำงานเป็นผู้จัดการภัตตาคารในสนามบินดอนเมือง โดยวันดังกล่าวได้มีสายการบินหนึ่งยกเลิกอาหารที่สั่งจองเอาไว้ ทำให้มีอาหารเช้าแบบอเมริกันที่ประกอบด้วยไข่ดาวแฮมไส้กรอกเหลือเป็นจำนวนมาก และเพื่อให้ไม่เป็นการเสียของเนาะคุณหญิงท่านก็ได้นำอาหารเหล่านั้นนะคะ มาประกอบเป็นข้าวผัดที่เตรียมเอาไว้ จนมีนายทหารอเมริกันเนี่ยมาเห็นข้าวแล้วก็ถามถึงเมนูข้าวผัดนั้น ซึ่งคุณหญิงเองก็ตั้งชื่อให้ว่าเป็นข้าวผัดอเมริกันนั่นเองค่ะ อันดับ 6 ส้มตำ แต่ไม่ได้เอาส้มมาตำสักหน่อย ทำไมเป็นมะละกอ ส้มตำนะคะก็ถือเป็นอาหารยอดฮิตเลยทีเดียว แล้วก็มีถิ่นกำเนิดมาจากภาคอีสาน ซึ่งคำว่าส้มเนี่ยเป็นภาษาถิ่นที่หมายถึงรสเปรี้ยว ส่วนคำว่าตำก็คือการตำแบบที่เราเข้าใจนั่นแหละค่ะ กล่าวโดยสรุปก็คือ ส้มตำเป็นอาหารที่นำวิธีปรุงมาจากการทำตำส้ม ซึ่งก็คือการทำให้เปรี้ยว ในลาวจะเรียกว่าตำหมักหุ่ง มะละกอดิบก็ถือเป็นตัวเลือกอันดับแรกๆเลยนะคะสำหรับการหยิบมาตำส้มให้มีรสเปรี้ยวนั่นเองค่ะ ส่วนอาหารชนิดอื่นที่เชื่อมโยงกับคำว่ารสเปรี้ยวก็ได้แก่ แกงส้ม ปลาส้ม หมูส้ม และน้ำส้มสายชูค่ะ อันดับ 5 ข้าวซอย ไม่ใช่ข้าว ก็มี2ข้อสันนิษฐานนะคะ ถึงที่มาของชื่อข้าวซอย ข้อแรกก็คือมาจากกรรมวิธีในการทำเส้น ด้วยการนำแป้งข้าวสาลี ไข่เกลือน้ำมาผสมกันแล้วนวดจนเข้ากันได้ที่ แล้วกดรีดนะคะให้เป็นแผ่น จากนั้นก็นำมีดมาซอยแผ่นบางๆ ให้เป็นเส้นๆ เหมือนกับการนำข้าวนะคะ มาซอยจนกลายเป็นข้าวซอย ส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือข้าวซอยเป็นอาหารของชาวเมียนมาที่เรียกว่าข้าวสวยแล้วก็ถูกเรียกเพี้ยนมาจนเป็นข้าวซอยในที่สุดค่ะ ข้าวซอยก็มีต้นกำเนิดมาจากชาวจีนมุสลิมที่อพยพมาทางภาคเหนือของประเทศไทยและประเทศลาว แต่เดิมแล้วเนี่ยข้าวซอยก็ไม่ได้มีกะทิเป็นส่วนประกอบนะจ๊ะ เรียกว่าข้าวซอยน้ำใส ต่อมาก็ได้มีการเพิ่มกะทิเข้าไปจนเป็นที่นิยมอย่างมาก และกลายมาเป็นลักษณะข้าวซอยที่รู้จักกันในปัจจุบัน ข้าวซอยจึงเป็นผลลัพธ์ของการผสมผสานระหว่างอาหารจีน อาหารตะวันออก และอาหารเอเชียอาคเนย์ 4. ขนมโตเกียวไม่มีขายในโตเกียว เชื่อว่าตอนเด็กๆนะคะ หลายคนก็ต้องเชื่อว่ามันเป็นขนมของญี่ปุ่นเนาะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เลยนะคะ ข้อสันนิษฐานก็คือขนมโตเกียวเนี่ยน่าจะมีรากฐานมาจากขนมดั้งเดิมในญี่ปุ่น และเมื่อถูกนำมาเผยแพร่ในไทย กลายเป็นว่าได้มีการดัดแปลงไปเรื่อยๆ แล้วก็มีการตั้งชื่อว่าขนมโตเกียว ให้มีกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าที่ญี่ปุ่นไม่มีขนมโตเกียวขายนะคะ ก็กล่าวโดยสรุปว่าขนมโตเกียวนั้นไม่ได้เป็นที่ทราบอย่างแน่นอนนะคะว่ามีมาแต่ใด แต่ที่มาที่น่าเชื่อถือมากที่สุดนะคะ ก็ย้อนไปในราวพุทธศักราช 2510 ที่ห้างสรรพสินค้าไทยไดมารู ซึ่งเป็นกิจการห้างสรรพสินค้าของญี่ปุ่น มาเปิดดำเนินการกิจการเป็นครั้งแรกในประเทศไทย ที่ย่านราชประสงค์ ห้างนี้ก็เป็นที่นิยมมาก เพราะเป็นสถานที่แห่งแรกในประเทศไทยที่มีบันไดเลื่อนและเครื่องปรับอากาศ เชื่อว่าจุดกำเนิดของขนมโตเกียวเนี่ยก็มาจากการที่มีผู้ขายนะคะที่อยู่ในห้างแห่งนี้ โดยดัดแปลงมาจากขนมโดรายากิของญี่ปุ่น แล้วก็สถาปนาชื่อขึ้นมาเองว่าขนมโตเกียว เนื่องจากไทยไดมารูนะคะ ก็ได้นำเข้าสินค้าจากประเทศญี่ปุ่นรวมถึงอาหารด้วย ซึ่งนั่นก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับกรุงโตเกียวแม้แต่อย่างใดนะคะ อันดับ 3 ขนมจีนไม่ใช่ขนม แล้วก็ไม่ได้มาจากประเทศจีน นั่นสิ แล้วทำไมมันถึงกลายเป็นขนมจีนไปได้ล่ะ ข้อสันนิษฐานที่ชัดเจนที่สุดก็คือ ขนมจีนน่าจะมาจากภาษามอญ โดยคนมอญเนี่ยเรียกขนมจีนว่าขมอนจิน ขมอนจิน สำเนียงไม่ได้นะคะ ต้องขออภัย เพราะขนมจีนเนี่ยถือเป็นอาหารของคนมอญ โดยคำว่าขมอนแปลว่าจับเป็นกลุ่มหรือว่าก้อน ก่อตัวสร้างส่วนจินเนี่ยแปลว่าทำให้สุก2ครั้ง คือเส้นที่ทำจากแป้งที่ทำให้สุก2หน สุกครั้งที่1ตอนต้มแป้ง ส่วนสุกครั้งที่2ก็ตอนที่โรยเส้นในน้ำเดือดนั่นเองจ้า อันดับ 2 ชื่อซีอิ๊วขาวทำไมสีดำ ตามปกตินะคะของหมักถั่วเหลืองเนี่ยน้ำซีอิ๊วที่ได้จะเป็นสีดำแต่น้ำซีอิ๊วขาวจะมีความใสกว่าซีอิ๊วดำ และเวลาเหยาะใส่อาหารต่างๆเนี่ยจะไม่ค่อยทำให้อาหารเปลี่ยนสีไปมากนัก เหมือนกับใส่สีขาวลงไป ต่างจากซีอิ๊วดำที่ใส่ไปแล้วนะคะ จะเป็นสีดำทันที อันดับ 1 มะม่วงสีเขียวกับสีเหลือง แต่ทำไมถึงเรียกมะม่วง ก็หนึ่งในข้อสันนิษฐานที่ชัดเจนที่สุดน่าจะมาจากการเรียนภาษาเสียงของภาษามาลายู ก็คือคำคำนี้นะคะมังกาว่าหมากมังกา คนไทยสมัยก่อนจะเรียกผลไม้นะคะ ที่มีคำว่ามะเนี่ยเป็นคำว่าหมาก หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการที่เรียกว่าการกร่อนคำนะคะ ให้เสียงสั้นลงมาเรื่อยๆ จากคำว่าหมากก็กร่อนลงเหลือแค่คำว่ามะ แล้วก็กลายเป็นมะม่วงอย่างในปัจจุบันจ้า ซึ่งนั่นก็เป็นลักษณะของภาษาไทยแท้นะคะ เป็นคำไทยแท้ๆเลย ทบทวนความรู้ภาษาไทยกันหน่อยละกันเนาะ ค่ะ ก็มีทั้งชื่อขนมชื่ออาหารชื่อผลไม้ หิวกันหรือยังเอ่ย ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงตัวอย่างนะคะ จริงๆเราก็มีอีกมากมายหลายชนิดเลยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตงานต่อไปอ๋อและอย่าลืมกลับไปชมคลิปเก่าๆของเราบ้างนะ มีคลิปต่างๆมากมายเลยที่เราตั้งใจนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกัน สำหรับท่านที่ถามถึงเกี่ยวกับเรื่องของตำนาน เรื่องสยองขวัญหรือว่าเรื่องเล่าต่างๆนะคะ เราจะนำไปไว้ที่ช่องคอคนเล่าเรื่อง มีเรื่องมาเล่านะ สามารถติดตามกันได้จากลิงก์ใต้คลิปเลยจ้า สวัสดีค่ะ